สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู กุฏิพระอาจารย์เนาะกุฏิ กุฏินอกดาวนะครับ กุฏินอกดาว ราคาสี่แสนสามหมื่นบาท นะครับ ก็ที่ บอกว่าเทพื้นฐานไว้เดี๋ยวเขาจะ มาทำให้เป็นมีห้องน้ำใน เดี๋ยวเขาจะเอาห้องน้ำมาติดให้อีกนะครับผม มาถึงเขาก็ยกใส่เลยเนาะ ยกใส่นะครับ ดูครับผม สวยไหม สี่แสนสามพระอาจารย์ก็จ่ายไปแล้ว สามแสนกว่าค้างชำระอยู่นะครับ ก็ทำจากไม้นะครับผม สวยงาม กุฏิน็อคดาวน์สำเร็จรูป เอามาจากนางรองเนาะ มาจากบุรีรัมย์นะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับผม ถือว่าสวยงาม นะครับ เป็น เขาก็ยึดเสายึดอะไรอย่างดีนะ ยึดเสา เทปูนยึดพื้นอย่างดีนะครับ ไม้ นะครับ ราคาสี่แสนสามนะครับผม สี่แสนสาม เดี๋ยวมีห้องน้ำในตัวนะครับ เนี่ยตรงนี้ประตูห้องน้ำ พรุ่งนี้เขาจะมาติด เนาะประตูห้องน้ำห้องครัวมั้งนี่ เพราะมีสองประตูนะครับ เนี่ยข้างหลัง ก็สวยงามนะครับผมสวยงาม มีลายหยดน้ำด้วย นะครับข้างบน กุฏิน็อคดาวน์สำเร็จรูปนะครับผม สี่แสนสามใครจะไปทำบ้านทำอะไรก็ได้นะยกไปไว้ที่สวน ก็ถือว่าประหยัดดีนะครับ เออผมก็ น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมว่าผมลองเอาไป ติดที่บ้านดีนะเนี่ย ภายในล็อก เขาล็อกเรียบร้อยนะครับล็อก เพราะเขายังไม่เสร็จสมบูรณ์ สวยงามครับผม มีฝ้าด้วย เอาตรงนี้หลุด ที่ขันน็อตมั้ง เดี๋ยวเขามาเก็บงานครับผมนี่แผ่นมัน ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน นะครับกุฏิน็อคดาวน์พระอาจารย์นะครับ สวยงามสี่แสนสาม โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม